พระทรงเป็นหลักใจไทยทั้งชาติ พระเปรื่องปราชญ์ภูบดินทร์ปิ่นสยาม พระปณิธานหาญกล้าสง่างาม พระเรืองนามขวัญพสกปกธานี เฉลิมพระเกียรติพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ไทยถ้วนทั่วเทิดพระองค์ทรงสุขศรี เฉลิมพระชนราชแซ่ซ้องสดุดี ปริญจักรียืนยงอยู่คู่ไทยเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวนวลพักสุย่านาง ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสกลนคร พร้อมคณะ